สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เฌอแตมเจ็ดเจ็ด Channel ใน YouTube นะคะ แล้วก็ เฌอแตมเจ็ดเจ็ดนะคะ กุมารอินทร์หกสาม เครื่องพลังหินห้าเก้านะ หนาวนี้ใกล้จะถึงหน้าหนาว <laughs> จะยังไม่ถึงนะ อันนี้หน้าฝนก่อน หน้าฝนนี้นะ แล้วก็จะต้องเข้าหน้าหนาว และนะคะ เชื้อไวรัสหรือโรคหวัดเนี่ย เขาจะระบาดได้ง่ายณช่วงหน้าฝนและหน้าหนาว เพราะงั้นแล้ว หม้ออบสมุนไพรหน้าจมูกนะ แล้วก็แถมสมุนไพรพร้อมกับชงดื่มด้วยเนี่ยนะ แล้วก็สบู่นะ เอ่อ ต้านหวัดนะ ไปให้กับทุกๆคนเนี่ยจำเป็นมากๆนะ ยุคนี้จำเป็นต้องมีนะ มันใช้งานง่ายนะ อันนี้แต่บันทึกเสียงทีหลังนะ ยามถ่ายคลิปกับลูกสาวไว้ก่อน เพราะงั้นแล้ววิธีการใช้มันไม่ยากเลยอะพี่น้อง มันง่ายมากนะ อ่า ใส่ชาลงไป เรามีแก้วตวงน้ำให้ด้วยนะ แล้วปลั๊กก็เสียบไฟบ้าน เปิดเบอร์สอง พอเดือดแล้วก็ลดมาที่เบอร์หนึ่งนะ และก็รอเติมน้ำเรื่อยๆ เพราะว่ามันร้อนแรง แล้วน้ำมันก็จะเหือดเร็ว เพราะงั้นก็จะมีแก้วสำหรับเติมน้ำ เวลาเติมน้ำก็เทใส่ไปตรงช่องจมูกอะได้เลยนะ เพราะงั้นแล้วเราจะสูดดมตรงจมูกแบบตรงๆเลยก็ได้ ก็จะได้กลิ่นของขิงข่าตะไคร้กระชายที่แตมทำเป็นถุงชาไปให้ เพราะงั้นแล้วหนึ่งถุงชาเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากๆ เราอาจจะชงใส่แก้วเพื่อสำหรับดื่ม แล้วก็เติมน้ำ เอ่อ เอา เอาซองอะมา แล้วก็ยกซองอะมาใส่ที่หม้อ แล้วพอใส่ที่หม้อเลิกใช้แล้วก็เอาซองเนี่ยไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ครั้งต่อไป แล้วก็น้ำที่ว่าชงเนี่ยใส่น้ำผึ้งนะ แล้วก็ดื่มไป แล้วก็สูดดมไป สามนาที ห้านาทีอ่ะ ทุกคนจะเหงื่อโซมท่วมกาย เหมือนกับการที่เราไปอบไอน้ำหรือว่าเข้ากระโจมหรือว่าตู้อบราคาเป็นหมื่นๆบาทเลย แต่เนี่ยคือราคาหลักร้อย เซ็ตเนี่ยราคาหลักร้อยนะคะ แล้วก็ช่วยตามแชร์ก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ นะ เรื่องราวเนี่ยมันได้เรื่องราวของการฆ่าเชื้อสิว ทำให้ผิวของเราเนี่ยย้อนวัย ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนได้ด้วย เพราะงั้น เอ่อ มันจะไม่ได้เรื่องแค่สุขภาพอย่างเดียว ได้เรื่องของความงามด้วยอะ ที่จะทักทายกันมานะพี่น้องค่ะ ราคาแบบดีงามมากหลักร้อย แล้วก็สินค้าแบบว่าให้ไปเป็นเซตอะดีงามมากๆ เพราะงั้นแล้วฝนนี้หนาวนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าเป็นหวัดเลยนะ แล้วก็คือป้องกันเอาไว้ก่อนนะ ใครที่เป็นแล้วก็ลองเอาไปดูแลตัวเองดูนะ เพราะว่ามันก็เคยมีคนที่เขา เอ่อ อบหน้าชงสมุนไพรไทยแล้วเขาก็ดูแลรักษาในเรื่องของอาการหวัดได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เหมาะสมกับยุคนี้มากๆนะ มีติดบ้านเอาไว้นะ ดีงามมาก โอเคค่ะ ทักทายจะตามมาได้เลยค่ะ ไลน์แอดค่ะ ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ
เฌอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฌอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ